สวัสดีค่ะ ทำเค้กเสร็จแล้ว ตอนนี้ขึ้นบ้านละค่ะ กำลังจะเตรียมตัวไปอาบน้ำ แล้วก็นอน พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าค่ะ คนงานที่บ้านกลับหมดแล้ว ต้องทำเองหมดเลย โอ้ย แค่คิดก็เมื่อย ต้องรับออเดอร์เอง ปกติก็รับออเดอร์เองนะคะ แต่คราวนี้จะต้องมาเปิดบ้าน ถูบ้าน ไม่รู้ว่าจะตื่นได้ไหม ปกติตื่น 10 โมงค่ะ กว่าจะลงไปข้างล่างก็เกือบเที่ยงแล้ว แต่คราวนี้ก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้าเลย ว่าจะตื่น 7 โมงเช้า ไม่รู้จะตื่นได้ไหม เดี๋ยวจะรีบอาบน้ำนอนแล้ว บ๊ายบาย เพลียแล้วค่ะ หัวฟู วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ที่ไม่ได้สระผม <laughs> ยังมีหน้ามาพูดเนอะ <laughs> แล้วหลับฝันดีค่ะ Good night บ๊ายบาย